แจ้งข่าวสาร เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มนี้อย่าลืมเช็คสิทธิ์เพื่อขอรับเงินคืน แจ้งสิทธิ์แล้วรอรับเงินเข้าบัญชี ยื่นสิทธิ์ได้ถึง สาม ช่องทาง ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล และข่าวสารในวันนี้นะคะ ทางช่องจะมาแจ้งในเรื่อง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อย่าลืมขอรับบำเหน็จบำนาญชราภาพ เช็คสิทธิ์ได้ถึง สาม ช่องทาง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่อายุครบ ห้าสิบห้า ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน อย่าลืมเช็คสิทธิ์และยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้แจ้งเตือนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และปัจจุบันมีสถานะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้ว ให้ตรวจสอบสิทธิการได้รับบำเหน็จหรือบำเหน็จชราภาพพร้อมกับยื่นขอรับเงินณสำนักงานประกันสังคม พื้นที่ใกล้บ้าน หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด สำหรับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และยอดเงินสมทบชราภาพ หากท่านไม่สะดวกเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบผ่านช่องทางออนไลน์ได้ เข้าไปที่เว็บไซต์ของสปส ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ทั้งนี้เมื่อท่านได้ตรวจสอบและทราบสิทธิ์ที่จะได้รับแล้ว สามารถยื่นขอรับบำเหน็จหรือบำเหน็จชราภาพ ได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด โดยใช้เอกสารเป็นบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารประเภทออมทรัพย์ที่จะรับโอนเงิน แต่หากผู้ประกันตนมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ใช้เลขบัตรประชาชนผูกอยู่แล้ว สามารถใช้ได้เลยค่ะ สำหรับสิทธิ์ของผู้ประกันตนกรณีชราภาพนั้นจะแยกเป็นสองกรณีนะคะ หนึ่ง รับบำเหน็จชราภาพได้แก่ ผู้จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า สิบสอง เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ เฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่จ่ายให้กับสำนักงานประกันสังคม แต่หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ ส่วนของผู้ประกันตนรวมกับส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้ และผลประโยชน์ตอบแทนประจำปี สอง กรณีรับบำนาญชราภาพได้แก่ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต ในอัตราร้อยละยี่สิบของเงินค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และกรณีที่จ่ายเงินเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ จะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน นอกจากนี้นะคะยังมีกรณีที่ผู้รับบำนาญชราภาพเสียชีวิตลง ระหว่างรับบำนาญชราภาพยังไม่ถึง หกสิบ เดือน ที่ทายาทสามารถติดต่อเพื่อรับบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนได้ สามารถเช็ครายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามที่สายด่วนสปส หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ